เวลาที่ออกดอก จะออกดอกได้พร้อมกันหน่อยนะแต่ว่าถ้าเสียบแบบ ครับผมก็สวัสดี ครับผมเดี๋ยวมาดูชวนชมว่าเราเสียบชวนชม จะมีโอกาสโตไม่พร้อมกันนะครับผมถอยก่อนลูกว่าทำงานก่อน อันนี้กิ่งอันนี้ใช้สายพันธุ์เดียวกันมาเสียบนะถอยออกไปลูก แต่จากตอที่ที่ไม่สมบูรณ์นะที่เราเลี้ยงไม่สมบูรณ์ ก็ขาดการให้ปุ๋ยเอาตรงๆนะเวลาเรามาเสียบแล้วก็จะเสียบกิ่งเดียวกันนี่แหละ ก็ถ้ากิ่งโตก่อนนะกิ่งที่สมบูรณ์ก็ จะได้กิ่งที่สวยสวยกว่า ก็ตามลำดับชั้นนะอันนี้ก็ใช้กิ่งที่ใหญ่หน่อยเล็กลงมาเล็กลงมาก็จะปานนี้ผมชอบเสียบไม้ต้นเดียวสีเดียวเพราะว่าเวลาที่ออกดอก จะออกดอกได้พร้อมกันหน่อยนะแต่ว่าถ้าเสียบแบบแฟนซีผมไม่ค่อยทำ เพราะว่าบางครั้งมันก็ต้องตัดกิ่งหลายกิ่งมาทำแล้วก็เวลาออกดอกอาจจะไม่พร้อมกันก็เลยทำให้ผมชอบเสียบแบบ เสียบต้นละดอกอย่างนั้นนะครับอันนี้เสียบสี่กิ่งอันนี้ถ่ายบ่อยตัวแดงครับต้นนี้ก็ ดอกร่วงก็ดอกเดียว ก็ประมาณนี้อันนี้ตอขุนเอาอันนี้ให้ปุ๋ยนะเสียบแล้วให้ปุ๋ย ถ้าตอที่สมบูรณ์ลักษณะแบบนี้ก็โอเคจะได้กิ่งที่สมบูรณ์อย่างนี้ ประมาณนี้แหละนะครับเราไปเลือกทำดูนะถ้าตอเราสมบูรณ์นะเราก็ทำมาได้สวยได้ไวแต่ถ้าไม่สมบูรณ์เราก็ต้องต้องเลี้ยงก่อนนะดูแลก่อนให้ปุ๋ยไปก่อน อันนี้ก็ทำให้ดูว่าไม่ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะเอามาขุนที่หลังเอา ก็มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมวันนี้ก็ขอบคุณ มากๆครับผมท่านหนึ่งนะครับผมที่ช่วยอยู่จังหวัดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมนะอยู่ไอ้นี่ใช่ไหมอยู่ อะไรนะกาญจนบุรีใช่ไหมขอบคุณนะครับผมชุดเมื่อเช้าขอบคุณมากๆครับผม คลิปนี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ